รอบนี้จะมาพูดถึงเรื่องพระพุทธพจน์ นะครับ พระพุทธพจน์หัวข้อแต่ละหัวข้อเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำให้ฟังเรื่องการถ่ายทอดสดทีเดียวเลยนะครับ เพราะจะได้ไม่ต้อง รอหลายวันหลายเดือนหลายปีกว่าจะลงคลิปครบนะครับ ก็เลยมาลงที่นี่เลยเรื่องพระพุทธพจน์ทั้ง สิบแปด อี พี นะครับ และเราก็ได้ลงไปแล้วนะครับ สอง อี พี เนาะ ก็ทั้งหมดเป็น สิบแปด อี พี ก็ตั้งแต่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามครับ โอเคครับ เริ่มต้นเลยเนาะ พระพุทธพจน์นะครับ เรื่องอริยมรรคมีองค์แปดนะครับ เพื่อให้เกิดแก่มงคลกับชีวิต พุทธศาสนิกชนควรพึงพิจารณาและเข้าใจธรรมะ เพื่อเป็นหนทางสู่การดับทุกข์ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงชี้แนะหนทางแก่เราทั้งหลาย การเดินตามรอยบาททางสายเอกสู่พระนิพพานนั้น เราทั้งหลายพึงต้องปฏิบัติตนและเดินตาม องค์แปดอันประเสริฐซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปด โดยมีปัญญาศีลและสมาธิคอยนำทางในองค์ทั้งแปดประการดังนี้นะครับ ปัญญานะปัญญาคือความเห็นชอบ ความเห็นชอบคือความเห็นถูกต้อง คือเห็นสภาวะที่เป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนและบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นการปฏิบัติอย่างเหมาะสมตามความจริงด้วยปัญญานะครับ ปัญญาอีกข้อหนึ่งก็คือความดำริชอบ ความความพิจารณาถูกต้องว่ารูปนามไม่ใช่ตัวตน เป็นอนัตตา บังคับไม่ได้ และเป็นการใช้ความคิดพิจารณาด้วยปัญญาในทางกุศลได้แก่ หนึ่ง ละจากกาม สอง ไม่พยาบาท สาม ไม่เบียดเบียน หมวดของศีลนะครับสำหรับอริยมรรคมีองค์แปดเนาะ หมวดของศีลนะครับ วาจาชอบ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดจาในสิ่งที่เป็นความ และไม่พูดจาในสิ่งที่เป็นความจริงและสร้างสรรค์และดีงามนะครับ ขอโทษนะครับ การงานชอบ การงานถูกต้อง การประพฤติทางกายอันดีงามทั้งปวง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ และไม่นอกใจนะครับ การเลี้ยงชีพชอบ ประกอบอาชีพที่ถูกต้อง ไม่ค้าขายสิ่งห้าสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ ได้แก่ไม่ค้าขายอาวุธ ไม่ค้ามนุษย์ ไม่ค้า ไม่ค้าขายสัตว์ที่ถูกคนอื่นเขานำไปฆ่า ไม่ค้าขายน้ำเมา และไม่ค้าขายยาพิษนะครับ ทำมาหากินโดยมีอาชีพที่ถูกต้องที่ไม่ใช่ห้าสิ่งที่กล่าวมานี้ด้วยความสุจริตไม่คดโกง และไม่และไม่เอาเปรียบผู้อื่น ซึ่งที่พูดมาก็คือเรื่องศีลนะ ทั้งสามข้อนะ ต่อไปเรื่องสมาธิบ้างละ เรื่องสมาธินะครับ ก็จะเป็นความเพียรชอบ เป็นความเพียรประกอบกุศลธรรมที่ถูกต้อง คือเพียรละบาปอกุศลเก่าๆที่มีอยู่ เพียรระวังมิให้เกิดบาปอกุศลใหม่ที่ยังไม่เกิด เพียรรักษาบุญกุศลเก่าที่มีอยู่และทำให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น เพียรในการทำให้เกิดกุศลใหม่ๆที่ยังไม่เกิด คือเรื่องของสมาธินะครับ หมวดสมาธิความเพียรชอบนั้นที่เพิ่งจบไปนะ จำให้ดีนะครับ ต่อไปความระลึกชอบนะครับ ความระลึกชอบคือความระลึกถูกต้องคือระลึกตื่นตัว การดำรงอยู่ด้วยการด้วยความรู้ รู้รู้อะไรรู้ตัวอยู่เป็นปกติ มีสติไม่ปล่อยให้พลั้งเผลอหรือจิตเลื่อนลอยนะครับ ต่อไปก็คือความตั้งใจมั่นชอบ ก็คือการตั้งใจมั่นถูกต้อง คือจดจ่อมีสมาธิการฝึกจิตให้ตั้งมั่นสงบสงัดจากกิเลสและนิวรณ์นะครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าขอให้เราทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิด ตถาคตเจ้าเป็นเพียงผู้ชี้บอกทาง ดังนั้นการได้เข้าใจธรรมมิได้ก่อให้เกิดจากการอ่านหรือฟัง เราทั้งหลายจงลงมือปฏิบัติประพฤติตามนะครับ จึงจะได้เป็นผู้พบหนทางเพื่อให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์นะครับ เพื่อมิให้เหลือเชื้อแห่งกองทุกข์ทั้งปวงอีกต่อไปนะครับ สัพพะริมักมีองค์แปดก็มีเท่านี้นะอันนี้อันนี้ก็คือ อี พี สามนะอริมักมีองค์แปด พระพุทธพจน์ต่อไปนะครับ อี พี ที่สี่นะครับ รวมในในถ่ายทอดสดนี้วิดีโอเดียวนะครับ อี พี ที่สี่จิตตนครนะครับ เรื่องจิตตนคร ปุถุชนทั่วๆไปดูแลร่างกายด้วยอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคนะครับ ส่วนด้านจิตใจนี้เล่าเราจะให้อะไรช่วยดูแลนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาจิตไว้ว่า พึงรู้ว่ากายนี้มีอุปมาแต่ง่ายเปรียบเหมือนหม้อดิน พึงกั้นจิตที่มีอุปมาด้วยนครที่มีป้อมปราการสร้างไว้ดีแล้ว พึงรบชนะมารด้วยการใช้ปัญญาเป็นอาวุธนะครับ เข้าใจไหมว่าปั้นพึงกั้นจิตที่มีอุปมาด้วยนครที่ป้อมปราการสร้างไว้ดีแล้ว ก็คือกั้นจิตอะครับ กั้นจิตไม่ให้กิเลสอะไรต่างๆข้าศึกมาบุกมาเข้ามาอะไรเข้าไม่ได้นะครับ กั้นจิตเอาไว้นะครับ ก็พึงรู้ว่ากายมีอุปมาแต่ง่ายเปรียบด้วยหม้อดินนะครับ ก็เราก็ต้องรู้ว่า มันมันเปราะบางครับ ชีวิตคนเราเกิดมาแค่มีมีแค่หนึ่งร้อยปีเต็มที่ แต่ว่าที่ภพอื่นๆเขาอยู่กันเป็นหมื่นเป็นแสนปีนะครับ รวมถ้าสิบปีทิพย์ห้าสิบปีทิพย์อะไรเงี้ยก็รวมเป็นแล้ว รวมไปหลายๆล้านแล้วนะครับ ต่อไปเนาะก็เรื่องจิตตนครต่อนะ จิตตนครนครแห่งใจที่ได้ซ่อนบางสิ่งที่เป็นความลับ เงื่อนงำที่เรายากจะเข้าใจเรื่องราวมากมายทั้งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขและความทุกข์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เรื่องราวในใจของเราที่มีอยู่ตลอดเวลานะครับ พระพุทธองค์อ่ะทรงแนะนำข้อปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายด้วยหนทางแห่งพุทธานะครับ คือการเจริญจิตตานุปัสสนา เพื่อฝึกให้มีสติพิจารณาทั้งสิ่งทั้งหลายนะครับ ฝึกให้มีสติรู้เท่าทันจิตเห็นจิตในจิตตามสภาพที่เป็นจริงเพื่อลดละตัณหาความพึงพอใจความยินดียินร้ายความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานทั้งหลาย ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เพื่อพิจารณาจนเกิดปัญญาเข้าใจเหตุแห่งทุกข์และวิธีดับทุกข์นะครับ เมื่อใจมีทุกข์เกิดความขุ่นข้องหมองใจเศร้าหมองและทุกข์ใจนะครับ หากไร้ซึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้วไซนะครับ แล้วเจ้าของใจนี้จะดูแลรักษาบาดแผลทางใจที่เกิดขึ้นได้อย่างไร เราต้องฝึกอ่านจิตให้ไวดับไฟราคะให้เร็ว จิตและธรรมะจึงต้องอยู่คู่กัน จิตตานุปัสสนาฝึกให้เข้าใจวิธีทำมาทำงานของจิต เราจะได้บริหารจิตของเราเพื่อประโยชน์สุขในการดำรงชีวิตนะครับ ให้มีสติรู้เท่าทันจิตที่ประกอบไปด้วยราคะโทสะโมหะ ซึ่งก็คือความหลงรวมถึงจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านจิตเป็นฌาน จิตเป็นสมาธิและจิตวิมุตติ ทั้งนี้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติและพิจารณาการเกิดเกิดดับดับของความไม่เที่ยงนะครับ ว่าจิตเป็นไปตามธรรมชาติทั้งในตนเองและของผู้อื่นนะครับ ซึ่งไม่ควรไปยึดไว้ให้เป็นทุกข์นะครับ เมื่อใดที่เราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตของเราและสามารถ จัดระเบียบ กับอารมณ์และความคิดที่สุมอยู่ในส่วง ทั้งที่เป็นเรื่องกุศลและอกุศลของเราได้นะครับ พร้อมด้วยศรัทธาในพระรัตนตรัยด้วยจิตอันตั้งมั่นแล้วนะครับ เมื่อนั้นเราจะรู้จักที่จะเตือนสติตนเองให้เกิดปัญญาเพื่อใช้เป็นอาวุธเอาชนะสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจนะครับ ความลับที่ซ่อนอยู่ในนครแห่งใจนี้ก็จะเป็นไม่เป็นความลับอีกต่อไป ดังในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเกี่ยวกับ จิตตนคร และเนื้อเพลงบางส่วนจากการประพันธ์ของพระมหาพระมหาพงษ์นรินทร์ ทิตโสภิกขุ ที่บรรยายจิตตนครไว้ว่า ฟังดีนะครับ คีแพง คีแพง จิตตนครสังวรด้วยธรรม นครใจนั้นย่อมบันดาลหนทางหลุดพ้น ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจสำเร็จได้ด้วยใจของตน จิตนรชนพึงรู้ตนต้องทำสิ่งใด จิตจึงพ้นไปด้วยความด้วยหัวใจสว่างพระธรรม จิตตื่นด้วยธรรมปลุกจากฝันเรียนรู้ความจริงนะครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่ อ่า สามสี่ เป็น อี พี ที่ห้านะครับ จำไม่ได้เลย <laughs> พูดเยอะอ่ะ มันมีหลาย อี พี ไง ก็ต่อไปเนื้อเรื่อง หัวข้อพระพุทธพจน์เหมือนเดิมนะครับ เรื่อง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นะครับ จิตที่สุขดี จิตที่สุขดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นะครับ จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ การที่เราระลึกถึงและซาบซึ้งต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าได้ จิตจะทุกข์ไม่เป็น จิตจะปฏิเสธทุกข์ ปฏิเสธกิเลส จิตจะหันหน้าหันหน้าหนีทุกข์ ทุกข์มารู้ว่าไม่ดีก็ไม่รับทุกข์ไว้ จิตพุทธะจะเกิดเมื่อเราระลึกถึงพระพุทธองค์ เราไม่ต้องไปเสียเวลาดับทุกข์ เพราะปัญญาญาณของจิตจะบอกเรา จิตพุทธะจะผลักความทุกข์ออกไปเอง เราต้องทำได้ที่ใจเรา ไม่ใช่แค่ฟังแล้วเข้าใจ ต้องเข้าใจที่จิตอย่างถ่องแท้ เมื่อนั้นจิตจะวางทุกข์ให้เอง การที่เราซาบซึ้งในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเกิดความปิติในพระพุทธองค์ ถ้าเรามีกิเลส กิเลสก็จะจางลงจนหมดไป ไฟโทสะโมหะราคะก็จะหมดไปเพราะจิตจะเย็น และไม่อยากจะข้องแม้กับทุกข์ใดๆนะครับ แม้กระทั่งเวลาเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ พลังปิติพลังจิตพุทธะจะซ้อนจิตของเรา จิตจะมีกำลังจะละทุกขเวทนาได้ไหว เวทนาทางกายก็จะทุเลาลงไปนะครับ บุคคลต่อไปเนาะ หัวข้อพระพุทธพจน์ อี พี ที่หก ใช่ป่ะ <laughs> จำ อี พี ไม่ได้ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร บางคนอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็ยังไม่รู้จักธรรมะ เพราะตามใจตัวเองตวดดื้อถือดีขาดซึ่งความเพียรจึงไม่เข้าถึงและซาบซึ้งในพระธรรม เหมือนสับ เหมือนทัพพีไม่รู้รสแกง ดังเช่นพระสันนะนะครับ พระภิกษุที่ว่ายากสอนยากถึงแม้จะได้เป็นผู้รับใช้ใกล้ชิด อยู่กับพระพุทธเจ้าสมณโคดม มาโดยตลอดและผู้ที่เกิดพร้อมเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อตอนพระองค์ประสูติ แต่พระชนะก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ กระทั่งเมื่อพระเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว พระชนะจึงได้เริ่มทำความเพียรให้ถึงพร้อม อบรมเจริญปัญญาเห็นโทษของอกุศลได้ขัดเกลากิเลสของท่านเอง จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่นะครับ หัวข้อบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะ บรรลุธรรมยากหรือง่ายนั้นจึงขึ้นอยู่กับความเพียรกิเลสบุญเก่าและบาปเก่า บรรลุธรรมยากหรือง่ายนั้นย้ำอีกรอบบรรลุธรรมง่ายหรือยากนั้นขึ้นอยู่กับความเพียรกิเลส บุญเก่าและบาปเก่า ความเพียรมากบรรลุเร็วความเพียรน้อยบรรลุช้า บุญมากกิเลสน้อยบรรลุง่าย บุญน้อยกิเลสมากก็จะบรรลุธรรมได้ยาก เมื่อเราว่ายน้ำโดยไม่ย่อท้อเราก็ถึงฝั่งได้ดังเช่นพระมหาชนก แต่บางคนไม่ยอมว่ายแล้วจะถึงฝั่งได้อย่างไร ตามคำสอนของพระเจ้าที่ตรัสไว้ว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนั่นเอง บรรลุธรรมช้าหรือเร็วจึงขึ้นอยู่กับความเพียรประกอบด้วยการใช้สติและปัญญาจึงจะล่วงพ้นทุกข์ไปได้ โดยการฝึกสติปัฏฐานสี่นะครับ ซึ่งมีอยู่สี่ฐานคือกายเวทนาจิตและธรรม ตามที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าเป็นทางสายเอกหลักธรรมที่อยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตร ข้อปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งจึงเข้าใจตามความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงนะครับ โดยไม่ถูกกิเลสครอบงำด้วยซ้ำนะ อีกทั้งมีความให้มีความเมตตาต่อผู้อื่นและมีความระลึกนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์ คือมีพุทธานุสติกรรมฐานอยู่เสมอนะครับ เมื่อนั้นเราก็จะพบหนทางแห่งการบรรลุธรรมได้โดยไม่ยากเย็นนะครับ อ่าต่อไปเป็น อี พี สุดท้ายแล้วคือ อี พี ที่ อี พี ที่ <laughs> รู้ไม่รู้นะไม่รู้นะ อี พี ที่อะไรอ่ะ จำไม่ได้ อืม อ่ะ อี พี ที่เจ็ดนะ อี พี ที่เจ็ดอ่ะต่อกันเลยนะว่า แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะครับเรื่องนี้นะครับพระพุทธหัวข้อพุทธพจน์เรื่อง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็พบสุขได้ ในชีวิตของมนุษย์นั้นมีทั้งความสุขความทุกข์คลาเคล้ากันไป ผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็พบทุกข์ได้ไม่มีใครจะสุขได้ตลอดและก็ไม่มีใครจะทุกข์ได้ตลอดเช่นเดียวกัน สุขทุกข์ผ่านเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ผ่านออกไปเปรียบเหมือนเมฆลอยบดบังพระอาทิตย์ไว้นะครับเมื่อยามลมพัดผ่านมาก็นำพาก้อนเมฆให้ลอยผ่านไป ผ่านไป ขอประทานโทษครับแสงพระอาทิตย์ก็เจิดจรัสขึ้นอีกครั้งนะครับเหมือนการสับสวิตช์ไฟจากที่มืดก็พลันสว่างไสวได้อีกครั้ง ที่เราทุกข์นั้นยังน้อยนิดเมื่อเทียบกับการบำเพ็ญทุกขกิริยาของพระพุทธองค์นะครับพระองค์ทรงสละความสุขสบายที่เป็นถึงเจ้าชายเจ้าชายเพื่อมุ่งหน้าไปเข้าป่าใหญ่นะครับทรงบำเพ็ญเพียรด้วยการทรมานพระวรกายและพิธีการต่างๆเป็นเวลาถึงหกปีนะครับเพื่อทรงค้นคว้าหาทางตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เรียนรู้นะครับได้เกิดปัญญาความรู้ท่านเท่าทันความจริงของโลกและชีวิตนะครับซึ่งเป็นหนทางเดียวที่ให้ได้เข้าถึงการหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงนะครับจึงไม่มีแสงสว่างใดเสมอด้วยแสงสว่างแห่งปัญญาไม่มีราม หน้าที่ของผู้บำเพ็ญบุญทั้งหลายคือต้องมีความเพียรไม่ทำตัวเหมือนฝุ่นผง ลอยและล่องไปวันๆต้องมีความเพียรมันเรียนรู้ที่จะกำจัดอวิชชาความโง่เขลาทั้งหลาย ให้ฝืนสู้กับกิเลสตัณหาข้างในใจตนเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ พวกเราทั้งหลายไม่ควรเอาแต่ใจไม่ควรทำตามใจตัวเองในการกระทำที่ผิดๆเมื่อนั้นเราจะได้สมกับเป็นบุคคลที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ท่านผู้ไกลจากกิเลสมีความสุขจริงหนอสาธุสาธุสาธุ อ่ะสำหรับ อี พี อี พี นี้ก็จบลงแค่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด อี พี เนาะ อี พี ที่สามถึงเจ็ดนะโอเคผ่านไปแล้วนะบ๊ายบาย